และตอนนี้เอิญก็อยู่ที่งาน เอ ไอ อี สองพันยี่สิบห้า นะคะ อุ๊ย sorry <laughs> เอาน้องไปไหนแล้วเอาน้องน้องน้องอ๋อนะอ๋อ เกือบแล้ว ผิวหนังนิ่มๆด้วย บูธ Security Pitch อยู่ตรงไหน
บูธของ Security Pitch อยู่ที่หมายเลข เอ สองสิบสี่ จ้า
เอ สองสิบสี่ ไปกันจ้า
เรายังอยู่กันที่มาเก๊าในงาน Global เอ ไอ อี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ คราวที่แล้วเอิ้นพาดูบรรยากาศในงานไปบ้างแล้ว แต่เทคโนโลยีที่น่าสนใจยังไม่หมด วันนี้คัดมาเฉพาะที่เด็ดๆมาฝากทุกคนเลยล่ะ เริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อนเลย เจอน้องเขาโดยบังเอิญค่ะ เขาออกมาเดินรอบงาน เอิ้นก็เลยขอเดินตามขนาบข้างไปด้วยซะเลย
ตัวเกือบเท่ากันเลยค่ะ น้องเดินเก่งนะเนี่ย ถือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่เดินเก่งเลย เพราะปกติเรื่องของการเดินเนี่ยค่ะ มันเป็นความยากอย่างหนึ่งนะของหุ่นยนต์ประเภทนี้ และตอนนี้เอิญก็อยู่ที่งาน เอ ไอ อี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็เป็นการโชว์นวัตกรรมเรื่องของ เอ ไอ จากทั่วโลกเลยค่ะ ก็มีทั้งจากประเทศจีน ประเทศไทยก็มากันหลายคนเลยนะคะ มากันหลายบูธเลย แล้วก็อุ๊ย <laughs> sorry I'm sorry มีการเดินชนกันด้วยอะ แล้วก็มาจากหลากหลายประเทศนะคะ เพราะว่าโซนตรงเนี้ยที่ที่เราอยู่ในบริเวณฮอลล์เนี้ยค่ะ เป็น international นะคะ ก็จะมีประเทศอื่นๆได้ด้วย แต่สำหรับปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากประเทศจีนซะเยอะค่ะ เพราะว่าจัดกันที่มาเก๊าแล้วก็จูไห่นะคะ Can I visit your booth? เขาเอามาเดินเรียกแขก พอเห็นปุ๊บมันก็อยากไปที่บูธเขานี่ตามมาค่ะ ตามมา โซนนี้นี่คือเต็มไปด้วย robot เอาน้องไปไหนละเอาน้องน้องน้องอ๋อนะอ๋อ เกือบแล้ว สะดุดนิดนึง แต่ว่ายังทรงตัวอยู่ได้เก่งค่ะเก่ง โอเค น้องกลับมาที่บูธน้องแล้ว
เดินตามน้องเขามาตั้งนาน และแล้วก็มาถึงที่บูธของน้องเขาจนได้ ไฮไลท์เด็ดของบูธนี้เลยก็คือ น้องหุ่นยนต์ที่เดินคู่มากับเอิ้นตัวเมื่อกี้นี่แหละค่ะ เพราะเขามีความสามารถโดดเด่นที่ทำเอาชาวเน็ตดราม่าว่าน้องหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ใช่ของจริง หลังจากที่ทางบริษัทได้ปล่อยคลิปโปรโมทออกมา
แบบเนี้ยดูไงก็ตัดต่อปะแก
ใช่ใช่แก อย่างเงี้ยยังไงก็ใช้ ซี จี
ทางบริษัทที่เป็นผู้พัฒนาจึงได้ตัดสินใจเผยแพร่คลิปวิดีโอเบื้องหลังหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ที่กำลังเป็นดราม่าอยู่นี้ โดยคลิปใหม่นี้แสดงให้เห็นหุ่นยนต์ในสภาพแสงปกติที่ไม่มีการตัดต่อ เพื่อยืนยันว่าการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วของหุ่น เช่น การเตะและการพังประตูเกิดจากสมรรถนะของหุ่นยนต์จริงๆทั้งสิ้น ซึ่งโชว์คลิปเบื้องหลังแล้วยังไม่พอกลัวคนไม่เชื่ออีก เขาก็เลยจัดมาโชว์ที่งาน เอ ไอ อี Expo นี้ด้วยเลย ให้เห็นกันหมัดต่อหมัด
ของบริษัทเดียวกันนี้กับของเจ้าน้อง robot ตัวนั้นเนี่ยนะคะ เขายังมีตัวนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาทำ อันนี้ก็เป็น dog robot เนาะเราก็เคยเห็นบ่อยแล้ว แต่ตัวนี้อันนี้ค่ะ ราคาไม่แพง เขาบอกว่ามันไว้สำหรับการศึกษา ก็คือเวลาที่เราจะเรียนเขียนโค้ดสำหรับ robot อะค่ะ ตัวนี้เอาไว้สำหรับคอย test เอาไว้ใช้แบบเพื่อการศึกษาเนี่ยในมหาวิทยาลัย เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือขายให้กับมหาวิทยาลัย เมื่อกี้ถามราคาเขาแล้วมันคือ สามหมื่น หยวนเท่านั้นเองค่ะ เฮ้ยเขากรอกตาได้ เขาก็พริบตาได้ นี่ค่ะ คือปกติเราไม่ค่อยเห็นตัวหุ่นยนต์ที่แบบมันจะกรอกตาแบบนี้ นี่คือกรอกไปกรอกมา แต่ยังไม่ได้แบบติดตามการเคลื่อนไหวของมือเรา นี่กระพริบตา มีผิวหนังนิ่มๆด้วย อืม ค่ะ ตอนนี้พวกหุ่นยนต์แบบนี้เราจะเห็นเยอะเลยค่ะ ในนี้ก็มีหุ่นยนต์ลักษณะแบบนี้แล้วก็ robot แล้วก็ humanoid ก็หลายเจ้านะคะที่เอามาโชว์
แล้วเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเหมือนกัน เขาเป็นหุ่นยนต์ต้อนรับ ซึ่งเขาก็สามารถพูดคุยตอบโต้และให้ข้อมูลในบูธได้ แล้วน้องเขาก็นี่นี่โชว์เต้นได้ด้วย
งานเนี้ยนอกจากหุ่นยนต์ที่เป็นฮิวแมนอยด์จริงจังแบบนี้แล้วเนี่ย เขาก็ยังมีนี่เลย เอ ไอ Pet Robot น่ารัก เจ้าตัวเนี้ยข้างในเขาคือ เอ ไอ นะคะ ทำให้เขาสามารถตอบคำถามต่างๆของเราได้ และไม่ใช่แค่ตอบคำถามนะ แต่ยังแสดงสีหน้าและตอบสนองต่ออารมณ์ผู้ใช้ได้ด้วย สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือระบบ Long Term Memory ที่จดจำบทสนทนาได้นานถึง สี่ เดือน ยิ่งคุยมากเท่าไหร่ เจ้าดูโอมิก็จะยิ่งเข้าใจนิสัยและตัวตนของคุณมากขึ้น เหมือนการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่เติบโตไปพร้อมกันกับเราจริงๆเลยล่ะ หูย ใครอยากได้บ้างแล้วหรือเปล่า ตะมุตะมิ
อ๋อ มันจะทำตามมือเราค่ะ นี่กล้องมันจับอยู่ แล้วก็มือนี้มันก็จะขยับตามมือ นี่ เดี๋ยวดิ ไม่ใช่นะ ผิดนิ้ว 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 อ่ะอ่ะได้ก็ได้เอาเจ้า นี่กำ อืม ก็เอาไว้แบบ control หุ่นยนต์ได้ ด้วยมือของเราจริงๆ อย่างนี้นะคะ ลองจินตนาการว่าสมมุติว่าเราอยากจะแบบเอามือของเราไปจับอะไรผ่านหุ่นยนต์ เช่นเรามีแขนกลอยู่ตรงนี้ไกลๆ แล้วเราก็ control มือหุ่นยนต์เนี่ยได้ด้วยมือของเราแบบนี้ค่ะ อันนี้น้องงงและน้องงง <laughs> ขออภัยมันมันมันพลิกไม่ได้ใช่ไหมมันพลิกไม่ได้ งงเลยงง
และในงานก็ยังมีนี่เลยค่ะ แว่นตาอันใหญ่ๆ ให้ลองเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ กันหลายบูธเลย คนก็สนใจเข้าไปลองกันเพียบเลยค่ะ แต่ที่ตื่นตามากๆก็คือนี่ค่ะ วี อาร์ เกี่ยวกับการผจญภัยของนาจาแบบ ห้า ดี วี อาร์ เป็นการรวมกันระหว่างสภาพแวดล้อมจำลองที่สัมผัสได้ด้วยตาเปล่า และเทคโนโลยี วี อาร์ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ตื่นตาและโต้ตอบได้จริง ว่าแต่นาจานี่เป็นตัว ไม่แพ้ชาติอื่นๆนะ เดี๋ยวกลับมาในช่วงที่สอง อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
บริษัท Security Pitch ศูนย์การค้า Fortune Town
บูธของต่างชาติว่าน่าสนใจและลองมาดูบูธของคนไทยที่ได้มาจัดแสดงกันที่งาน Global เอ ไอ อี สองพันยี่สิบห้า นี้กันบ้างค่ะ น่าสนใจไม่แพ้กัน จะไปไหนกันก่อนดีนะ เดี๋ยวลองมาถามน้องอุ๋งอุ๋ง เอ ไอ ที่บูธของ Happener กันก่อนดีกว่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า น้องอุ่นอุ่นยินดีต้อนรับสู่บูธ Happener นะคะ ยินดีที่ได้เจอจ้า
บูธ Security Pitch อยู่ตรงไหน
รอแป๊บนะ น้องอุ่นอุ่นจะรีบดูให้ค่ะ บูธของ Security Pitch อยู่ที่หมายเลข เอ สองสิบสี่ จ้า
เอ สองสิบสี่ ไปกันจ้า มาถึงแล้วค่ะ บูธของ Security Peach นะคะ อยู่ที่ เอ สองหนึ่งสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปริน
สวัสดีครับ
นี่ก็คือ ซี โอ โอ ของ Security Peach นะคะ วันนี้เอาอะไรมาโชว์ที่มาเก๊าคะ
จริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่เรานำมาโชว์นี้เป็น Ecosystem ด้านความปลอดภัยเลยครับ เริ่มจากฝั่งนี้นะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการบริหารจัดการความปลอดภัยแบบรวมศูนย์นะครับ โดยการที่เรานำความปลอดภัยทั้งความปลอดภัยกายภาพ
อืม
ความปลอดภัยไซเบอร์ และก็การบริหารจัดการความเป็นส่วนตัวของข้อมูลมาไว้รวมกันในแพลตฟอร์มเดียวกัน ชื่อว่า OneFence นะครับ รวมถึงฝั่งนู้นอ่ะเป็นแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่า OneForce นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นการบริหารจัดการความปลอดภัยสาธารณะนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับพวกภาครัฐ พอเราเอาแพลตฟอร์มตัวนู้นที่นำเสนอไปเมื่อกี้นะครับ มารวมกับตัวนี้นะครับ รวมถึงตัว Mobile Application อ่ะที่เรามีนะครับ มันจะได้เป็น Ecosystem เป็นความร่วมมือที่เราเรียกว่า Model สี่ พี Public Private People Partnership นะครับ
คือแบบว่าบูธนี้จัดเต็มมาก มีมีกล้องด้วย อันนี้คือสาธิตการทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นอกจากนี้เรายังมี เอ ไอ นะครับที่ช่วยสำหรับการมอนิเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ เมื่อก่อนอาจจะต้องใช้คนในการนั่งเฝ้าดูจอใช่ไหมครับ ตอนนี้ไม่ต้องละนะครับ มัน alert อะไรได้ มันจับความผิดปกติอะไรได้นะครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย Product ของ Security Peach เองอะค่ะ ก็ต่างประเทศก็เริ่มรู้จักแล้วแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่เมื่อกี้เห็นเอาเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ถูกต้องครับ
คุณตำรวจไซเบอร์นะ
<laughs> ตัวนู้นอ่าตัวนู้นนะครับ
อันนี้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 นะคะ ที่เราก็เคยทำรายการไป ก็หลายคนก็คงได้ได้เห็นบ้างแล้วนะคะ จากรายการของเรารวมไปถึงจากสื่อต่างๆทั่วโลกเลย
ถูกต้องครับ
ซึ่งกำลังจะมีเวอร์ชั่นสอง
ถูกต้อง
นี่แอบแอบให้ดูแค่ครึ่งตัวนี่คือแบบว่าอยาก
อ่าให้ให้ดูนิดนึงเป็น teaser
ให้เห็นนิดเดียวใช่ไหม
อ่า เป็น teaser เป็น teaser ครับ ซึ่งคาดว่าจะ launch ออกมาแบบ Official ได้ น่าจะภายในต้นปีหน้านะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการ Research and Development อยู่
B Cube อยู่ตรงไหน
บูธ บี คิว อยู่ที่ เอ สองห้าเจ็ด จ้า ถ้าอยากให้ผมเอ๋ช่วยอะไรเพิ่ม บอกได้นะจ๊ะ
ขอแผนที่หน่อย โอเค ไปค่ะ มาถึงอีกบูธหนึ่งค่ะ บี Cube Solution นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เอาอะไรมาโชว์ที่มาเก๊าคะ เห็นว่าอู้ดูเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับผมก็จริงๆ บี คิว นะครับเราให้บริการเป็น โอ แอล ดี เค นะครับ Rehab at Home นะครับเหมือนกับการใช้ Grab เรียกนักกายภาพบำบัดไปทำกายภาพที่บ้านนะครับแต่วันนี้ที่เรามาที่ที่จีนเนี่ยนะครับก็คือว่า service ที่เราอยากจะมาขยายเพิ่มเติมเนี่ยก็คือการที่ให้นักท่องเที่ยวจีนนะครับสามารถที่จะไปใช้บริการที่เมืองไทยได้นะครับ
นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหาเงินเข้าประเทศไทยนะคะ
ผ่านที่ปอ
เราถึงมาโชว์กันที่นี่เลย มาที่บูธนี้ค่ะ อิเซตทำอะไรคะ สวัสดีค่ะคุณซันใช่ไหมคะค่ะ
ครับผมก็จะมีเป็น สอง แอปนะครับ เป็น Sendbox กับแอป X
อืม
Sendbox นี่จะเป็นแอปเอาไว้สำหรับจัดการความสำคัญความเร่งด่วนของอีเมลตามหลักของ Eisenhower
ค่ะ
ครับผม ก็จะแบ่งว่าเร่งด่วนไหมสำคัญไหมหรือว่าเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ หรือสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน
แล้วอีกอันหนึ่งล่ะคะ
ตัวแอป X จะเป็นตัว no code นะครับ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของโรงแรม อยากจะสร้างเป็นตัวระบบ Booking อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้สร้างได้โดยไม่ต้องเราไม่ต้องมีความรู้
ไม่ต้องไปจ้างเดฟ
เรื่อง coding อะไรอย่างนี้
อ่า ค่ะ
คือเราแค่รู้ว่า process ในการ Booking มันต้องผ่านกระบวนการยังไง เราก็สามารถทำเองได้
บริษัท Central Pigment นะครับทำเกี่ยวกับแม่สีผสมในอุตสาหกรรมพลาสติกนะครับโดย product หลักๆนะครับจะมีทั้งหมด สี่ อย่างครับ อย่างแรกนะครับเป็นสีผงผสมพลาสติกนะครับอย่างที่สองนะครับสีเม็ดหรือเราเรียกกันว่า Color Master Batch อย่างที่สามเนี่ยเป็นพลาสติก compound และอย่างที่สี่ครับสำคัญมากก็คือเรื่อง additive ต่างๆ เป็นตัวเคมีครับจะให้ปรับเปลี่ยนคุณสมบัติของพลาสติกตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ
Shake a Shake ครับ เป็นกาแฟผงสำเร็จรูปบรรจุผงอยู่ในรูปแบบฝาขวดน้ำดื่ม ที่สามารถสวมใส่ฝาขวดน้ำดื่มเนี้ยที่มีผงกาแฟใส่ลงในขวดแบบนี้ แล้วก็ทำการเขย่า แล้วก็ดื่มได้ง่ายๆครับ ก็เพียงแค่ฉีกฝาฟอยล์แล้วก็เพียงแค่สวมฝาแบบนี้ ลงในขวดน้ำดื่มแบบใดก็ได้ ใช้น้ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรครับเขย่าง่ายๆแค่นี้เอง เพียงไม่กี่ครั้ง ก็มีอเมริกาโน่เย็นพร้อมดื่มได้ในทุกที่ทุกเวลา สามารถละลายได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่น น้ำส้ม น้ำมะพร้าวนม ละลายได้ในทุกรูปแบบของสถานะน้ำเลยครับ
ป๋อมนะครับสุธรรมธรรมวงศ์เนอะก็เอ่อเป็นเจ้าของบริษัท Co Experience นะครับก็บริษัทเราเราเป็นที่ปรึกษาแล้วก็รับออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ให้กับตัวเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันให้กับลูกค้าที่อยากจะพัฒนา Product ให้ดีขึ้น หรือว่ามี roadmap มาแล้วว่าอยากจะพัฒนาฟีเจอร์อะไรบ้างเนี่ยครับเราก็จะช่วยออกแบบหรือว่าไปศึกษา insight ของผู้ใช้งานว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราก็จะสร้างตัวหน้าจอหรือว่าการใช้งานเนี่ยให้ดีขึ้นครับ
บริษัท r e v e s Tech นะครับผู้ที่เป็น first mover ในไทยทำเกี่ยวกับเรื่องเม็ดพลาสติกคอมโพสิตครับเม็ดพลาสติกคอมโพสิตเราผสมขยะทางการเกษตรกับพลาสติกรีไซเคิลครับออกมาเป็นเม็ดพลาสติกใหม่ ที่สามารถที่จะลดการปล่อย carbon emission สู่อากาศมากถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเม็ดพลาสติกของเราครับณปัจจุบันเนี่ยเราทำมาเป็นตัวหวายเทียม เพื่อที่จะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์หวายเทียมอีกทีครับแล้วก็เราส่งเป็นซัพพลายเออร์ให้กับเรื่องของ Green Furniture แล้วก็เป็น Green Cafe ณปัจจุบันนี้ครับ
นี่ อันนี้เขาก็กำลัง ขายให้ชาวจีนแล้วนะคะ นี่บูธบูธชาวไทยค่ะ บูธของผู้ประกอบการไทย อันนี้ Biomed Innovation เป็นเรื่องสุขภาพค่ะ
เบนซ์นะครับจาก Biomed Innovation นะครับ ตัวที่เราอยากจะนำเสนอในงานนี้ก็คือตัวของขมิ้นชันนาโนนะครับ เราใช้ผงขมิ้นจากสุราษฎร์ธานี แล้วก็ใช้สารสกัดขมิ้นนะครับ มาทำเป็น nano encapsulation แล้วก็ตัวที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยนะครับ ก็คือข้าวไทย อย่างตัวนี้เราก็สกัดข้าวมาใส่เป็น plant-based protein นะครับ ก็จริงๆ ถามว่าจะเกี่ยวข้องในอนาคตอย่างไรก็คือเป็น personalize นะครับ เราจะใช้ เอ ไอ มาวิเคราะห์ว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะสำหรับอาหารเสริมประเภทไหน supplement ตัวไหน แล้วก็อย่างที่ขายดีมากๆในงานนี้ครับ ก็คือตัวสกินแคร์ครับ ขายหมดไปแล้วนะครับ
ทีแวนโชว์เทคโนโลยีนะคะ ก็บริษัทเราทำเกี่ยวกับทางด้านบำบัดสุขภาพจิตค่ะ อย่างตัว วี อาร์ Psychotherapy Software นะคะ เรา launch เราก็ติดตั้งไปแล้วที่ สิบสี่ โรงพยาบาลของกรมสุขภาพจิต แล้วก็ ยี่สิบ โรงพยาบาลที่หนานจิงค่ะ แล้วก็ปีหน้าตอนมีนาคมเดี๋ยวเราก็จะ launch ตัวใหม่นะคะ เป็น อี อี จี Brainwave Analysis ที่สามารถ integrate เข้ากับตัวแว่น วี อาร์ แล้วก็ระบบ วี อาร์ ของเราได้เลยนะคะ
แกน เอส พี สยามค่ะ ซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดสองตัวนะคะ ตัวแรกจะเป็นสวาเรียสค่ะ ผงเครื่องเทศสำเร็จรูปนะคะ คือจะเป็นลาบเหนือค่ะ แล้วก็เป็น original แล้วก็เป็นหม่าล่าค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับยืดอายุดอกไม้ตัดก้านค่ะ สามารถยืดอายุดอกไม้ตัดก้านได้นานมากถึง สิบสี่ วันเลยทีเดียว เรามี nano zinc oxide นะคะ ที่สกัดมาจาก waste ของเปลือกสับปะรดในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ จะสามารถยับยั้งการเกิดเชื้อจุลินทรีย์และก็ biofilm บนน้ำแช่ของดอกไม้ได้นั่นเองค่ะ
อีกหนึ่งผู้ประกอบการไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บูธนี้ทำอะไรคะ
ไบร์ทจากทาง Spy Architectonic นะคะ เราก็ทำตัวเทคโนโลยีเกี่ยวกับ Microneedle ค่ะสำหรับตัวในการนำส่งในเรื่องของความงาม แล้วก็เรื่องของการแพทย์ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นในพวกของเครื่องสำอางก็จะแบบทำให้หน้าชุ่มชื้นมากขึ้น ตัวสารประกอบเนี่ยมันก็สามารถซึมลงผิวได้ดีขึ้น
งานนี้ก็เป็น global งานระดับโลกที่เป็น international ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็น
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งในบูธของคนไทยนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ มาที่ส่วนของไทยพาวิเลียนอีกบูธหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือชิวเพย์ชื่อมีคำว่าเพย์มันต้องเกี่ยวอะไรกับการจ่ายเงินแน่ๆเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เอาอะไรมาโชว์ที่มาเก๊าคะ
ครับ วันนี้เราเอาชิวเปนะครับชิวเปเป็นระบบ Payment Gateway ออนไลน์นะครับ ก็คือสามารถจะมาให้ผู้ค้าขายออนไลน์นะครับ สามารถจะใช้จ่ายได้สะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นการชำระผ่าน
ค่ะ
Internet Banking Mobile Banking คิว
อืม
อาร์ Payment บัตรเครดิตการ์ดหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
Alipay และ WeChat และที่สำคัญเราโอนเงินกลับคืนร้านค้า เพียงแค่วันทำการเดียวเท่านั้นด้วยครับ
คือไวด้วย
ไวด้วย
อืม กลับมาที่บูธของเราเอง อย่าลืมติดตามรายการกันนะคะ เอารายการมาขายด้วยนะคะ นอกเหนือไปจากบริษัทใหม่ที่เปิดขึ้นมา เพื่อที่จะทำ เอ ไอ Solution แล้วก็ เอ ไอ System Integration แล้วก็ Training แล้ว ก็อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังทำอยู่นะคะ ฝากน้องององด้วย เรื่องราวน่าสนใจจากงาน Global เอ ไอ อี สองพันยี่สิบห้า ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ มาติดตามกันต่อได้ในตอนต่อๆไปนะคะ
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ซิก อี เวนท์
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
ศูนย์การค้า ฟอร์จูนทาวน์
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow.